บอกว่าปุ๊กลุกจริงๆก็เป็นคนที่อยากที่จะเข้ามาในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
โหชอบมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรคือแบบ แต่ตอนเด็กๆอะมันไม่กล้าพูดนะคะว่าแบบอยากเป็นนักแสดงเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แบบตอนกลางวันก็จะเล่นกับเพื่อนหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ
เล่นอะไรกันคะ
ก็เล่นแบบทำการแสดงอ่ะพี่แพทเขากินข้าวกันฉันจะเล่นละครกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเพื่อนหัวเราะเพื่อนมีความสุขกับสิ่งที่เราแสดงเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอ่ะเราชอบทำอะไรสักหนึ่งอย่างที่สร้างความบันเทิงสร้างรอยยิ้มให้กับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ชอบตั้งแต่ประถมอนุบาลประถมเลยอ่ะจนแบบโตขึ้นมาก็ประกวดหลายๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกๆเวทีก็คือตกรอบตลอดไม่เคยได้
อืม
ค่ะแล้วก็แบบเหมือนซ้อมแบบซ้อมเป็นดาราน่ะ
ซ้อม
เป็นแบบ
ซ้อมเป็นดารา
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 ซ้อมยังไง
ซ้อมยังไงก็คือแบบในที่ชุลมุนคนเยอะๆใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่าน้องชื่อเจสซี่เจสซี่เดี๋ยวแกทำเป็นรับโทรศัพท์นะแล้วบอกว่าคิวแน่นมากอะไรเงี้ย
ที่ไหน
คิวแน่นอยู่บน บี ที เอส ค่ะ
อืมอืม
โอ้โ
บี ที เอส
อืมอืม
ห
ที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮัลโหลอะไรเงี้ยอุ้ยคิวน้องแน่นมากไม่ได้หรอกอุ้ยไม่ไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แล้วลักษณะอ่ะก็คือเดินเร็วๆเพราะมีความเชื่อว่าดาราเนี่ย ต้องเดินเร็วๆต้องแบบหาตัวจับยาก
เออ
ก็แกล้งเดินเร็วๆแล้วก็ให้น้องคนเดียวพูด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 แล้วทุกคนก็หันมาปุ๊บหมดเลยว่าแบบ
ใครวะ
ใครวะ
เอ้ย
ซึ่งเขายังไม่เห็นไงว่าใครเขาใครวะใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็รู้สึกสนุกดี
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นดารา
ไม่ได้เป็นค่ะไกลมาก
<laughs> อ่าตอนตอนนั้นก็เลยแสดงอืมไม่ว่างคิวแน่นคิว
ใช่ใช
ปรากฏคน
่
เต็มไม่
ให้ความสนใจ
ใช่แล้วก็เลยมีความสุขว่าเนี่ยแหละ
เออ
สิ่งที่ต้องการ
พอได้มาเป็นจริงๆเราแสดงอย่างนั้นอีกไหม
ก็ยังเดินเร็วอยู่
อ่ะ
เออ
คือพอมาเป็นจริงๆอ่ะคือ สิ่งที่คนนึงไม่รู้ว่าหนูว่าชอบเป็นนักแสดงจริงแต่หนูเป็นคนขี้อายชอบการแสดงแต่ไม่ชอบเป็นที่สนใจ ในเวลาทั่วไปที่ไม่ใช่อยู่บนเวทีอะค่ะ
อืม
คืออย่างเวลาเราอยู่ตรงเนี้ยหนูไม่เขินที่จะทำอะไรแต่ว่าเวลาโดยปกติส่วนตัวคือเป็นคนขี้อายไม่ชอบให้ใครมองก็เลยรู้สึกว่าเราแบบทำทุกอย่างแบบรวดเร็วเพราะเราเขินความเป็นเราในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขออนุญาตพูดด้วยคล้ายๆกับที่ปุ๊กลุกพูดมาเนี่ยดาราขี้อายเยอะมากเหลือเชื่อว่าอาก็เป็นเออเราเราอายคนน่ะ
ค่ะ อืม
อ่ะต่อปุ๊กลุกก็เป็นคนขี้อาย
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าวันที่เรามาเป็นดาราจริงๆก็กลายเป็นว่าณวันที่อยากเป็นเป็นนักแสดงเป็นอะไรเงี้ยเราอะอยากเป็นแบบนั้นเราเลยก๊อปปี้ความรู้สึกแบบนั้นแต่พอมาเป็นจริงๆอะมันเขินอะแต่ว่าให้ทำงานนะก็ทำได้แต่ว่าก็ยังก็ยังรู้สึกว่าณวันที่เราชอบที่จะเป็นเมื่อสิบ
เนี่ย
ยี่สิบปีที่แล้วอะเมื่อจำความได้ว่าอยากเป็นอะไรอะจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งที่รักอะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมคือเลือกไม่ผิดคือความชอบชัดเจนตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แค่อาจจะมีช่วงที่คุณแม่ป่วยรู้สึกว่าทำไมไม่เรียนหมอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็
โอ้
อืม
แบบเหมือนชอบมาตั้งแต่เด็กๆจนแบบวันแรกที่ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงเรื่องแรกก็ยังรู้สึกว่าชอบชอบชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แล้วพอบอกว่าชอบที่จะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงแต่พอเข้ามาปั๊บ อยากออกเลย เกิดอะไรขึ้น
คือมันเป็นบางอย่างที่เราเรารับแบกรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูอะเล่นหน้าห้องอะเพื่อนก็ชอบว่าเล่นดีสนุกหนูก็มีความสุขที่คนมีความสุขกับสิ่งที่หนูเล่นมันเหมือนมันมันทั้งผู้รับและผู้ให้มันเป้าหมาย
อืม
ไปด้วยกัน
ตรงกันใช่แต่พอวันหนึ่งที่เรามาเล่นให้กับคนเจ็ดสิบล้านคนหกสิบล้านคนเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่เราโดนตำหนิซึ่งบางเรื่องเราไม่สามารถแก้ไขได้
อย่างเช่น
อย่างเช่นไม่สวย
<laughs> อีกแล้วเอายังไม่จบอีกเหรอ
ใช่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 คือในความรู้สึกตอนนั้นคือคืออยู่กับควายอ่ะ มาปีนึงอ่ะอยู่แบบกาญจนบุรี
จะให้ข่าวยังไงก่อน
จะข่าวยังไงอ่ะคือไม่ใช่ว่าจะหยุดท้อถอยนะก็คือพยายามที่จะแบบเป็นคนในแบบที่คนคาดหวังอยากให้เป็นก็พยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็มันมันก็ไม่ได้ทั้งหมดอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เวลาเราเล่นละครอะคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเล่นแข็งซึ่งมันก็ต้องแข็งอยู่แล้วคือไม่ได้เป็นนักแสดงตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็แบบเหมือนแบบไม่เหมาะกับเป็นนางเอกเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งณวันนี้หนูย้อนไปหนูก็เข้าใจว่าถ้าหนูเป็นคนดูหนูก็คงด่ามันแบบนี้แหละ <laughs> แต่ว่าณวันนั้นอะเวลาเราโดนอะความรู้สึกมันแบบทำงานก็เหนื่อยเวลานอนก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเอาอะไรมาผอมในเมื่อคือแบบนอนเวลาสองชั่วโมงคือเกินสี่ทุ่มไปก็ต้องหิวแล้วปะวะยังถ่าย
<laughs> อืม
ใช่ยังถ่ายละครอยู่เลย
ละครอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเราเหมือนเราควบคุมอะไรหลายๆอย่างไม่ได้แล้วเราก็เล่นกี่เรื่องคนก็ยังว่าว่าเราเล่นไม่ดีทั้งๆที่เราอะรัก ในการเป็นนักแสดงเรารักมากแต่ว่าเหมือนเราทำอะไรไปมันก็เหมือนไม่ถูกใจเลยในสิ่งที่เรารักเรารู้สึกว่าหรือว่าสิ่งที่เราชอบมาทางชีวิตมันจะไม่ใช่สิ่งที่
อืม
อืม
ควรจะเป็น
อ่า
อะไรแบบนี้ค่ะเรา
ก็เลยอยากออกเลยเล่นไปได้สามเรื่องไม่เอาแล้ว
ใช่เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเรื่องสุดท้ายละที่จะเล่นจะกลับไปเรียนต่อนิติศาสตร์เพราะหนูก่อนหนูก่อนหนูมาเป็นนักแสดงหนูหนูเรียนปีหนึ่งนิติศาสตร์อยู่อะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวจะกลับมาเป็นแบบเรียนนิติศาสตร์แล้วกันเพราะคุณพ่อก็ทำงานด้านนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่านบทละครแล้วรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ดีจังเลย ถ้าเล่นเรื่องนี้ไม่ดังก็ <laughs> ออกเหอะ
จบสุดท้าย
อืม
คือ
ละเรื่องอะไรอ่ะเนี่ยพูดซะ
เรือนกาหลงค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่บทดีจังเลยอ่ะจะทำเรื่องนี้ให้ดีเป็นเรื่องสุดท้ายละถ้าเกิดมันไม่ดีและยังโดนว่าอยู่ก็
เอาละ
พิจารณาตัวเองเถอะออกมาทำอย่างอื่นเถอะเพราะเราคงไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกที่โดนว่าได้ทั้งชีวิตในขณะที่เราตั้งใจทำมันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ปรากฏว่า
ปรากฏว่ามันดันได้ค่ะก็เลยมีวัน
อื
อืม
นี้ <laughs> เรื่องนั้นมันดันเป็นเรื่องที่แบบ
ม
คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบปุ๊กลุกเล่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็น
อืม
สิ่งที่เราพยายามแก้ไขมาตั้งแต่ละครเรื่องแรกเช่นแบบเหมือนบางคนรู้สึกว่าหนูพูดชัดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเป็นคนหนูพูดชัดอยู่แล้วแต่เวลาเล่นอ่ะมันตั้งใจไงพี่แพทมันจะแบบคุณจะไปไหนคะ
ถ้าเกิน อืมเออ
ทานข้าวหรือยังคะภาษาไทยชัดมากรอเรือรอลิงควบกล้ำเป๊ะ เป๊ะมากแล้วเป็นคนทำการบ้านแบบทำการบ้านหนักตั้งแต่เด็กๆแบบว่าซ้อมร้องไห้ในเรื่องคือสามีคือใครเดี๋ยวยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
ซึ่งเพิ่งจะเจอกันเมื่อกี้จะรักอะไรวะ
ใช่
แต่เราต้องทำให้ได้
ได้ใช่ค่ะ
นี่
ใช่
การแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายนะผู้ชมอ่าต่อ
ยากที่สุดค่ะ ยากที่สุดแล้วก็ก็ทุกอย่างที่คนอ่ะพูดถึงเราว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ยากมาก
ซึ่งถามว่าณวันที่อ่านคอมเมนต์น่ะ เราก็รู้สึกแย่มาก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 แต่เราเป็นคนไม่ยอมแพ้ไงรู้สึกว่าก็เจ็บแหละ เออ แต่ก็แบบกลับมาตึกตองว่าแบบเราแล้วลองลดอีโก้เราลงแล้วเราปรับอะไรได้บ้าง
อ่ะ
เราทำอะไรได้บ้าง นอกเหนือจากที่เขาด่าเราอะไรเงี้ย โอเคเล่นละครแข็งก็ไปเรียนการแสดงเพิ่ม ไปทำความเข้าใจว่าการแสดงคือสิ่งที่ไม่ใช่แสดงนะ เป็นยูต้องเข้าใจเขาว่ายูเป็นเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าเป็นเขาจริงๆโดยที่ไม่แสดงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยก็เลยเป็นเรื่องที่เออประสบความสำเร็จก็เอาสิ่งที่คนว่ามาทั้งหมดต้องขอบคุณจริงวันนั้นมันอาจจะเจ็บ แต่ว่าเอาแต่ข้อมูลจำเป็นแล้วส่วนที่มันเป็น emotion และเป็นขยะก็ก็ทิ้งมันไว้ก่อน แล้วก็เอามาปรับเอามาพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ยอดอืม เอ่อปุ๊กลุกก็เลยไม่ได้ออกจากวงการบันเทิงนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะ
ต้องขอโทษอะไรดีแล้ว
<laughs>
อยู่อย่างนี้แหละ
ต้องขอโทษด้วย
เออ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ออกจากวงการ
ลูกน่ารักมากนะคุณอาแพทไม่เคยเจอน้องแบบ หมายถึงเจอกันอย่างเงี้ย
อืม
น้องจริงๆแพทว่าลึกๆน้องเป็นคนตลก น้องเป็นคนจริต
หนูจะมาแย่งบัลลังก์ของพี่แพท ณปภา
น่าจะยากนะคะ
นี่ นี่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 
เก้าอี้ตัวนั้นต้อง
น่าจะยากเพราะมีคนพยายามหลายคนละไม่ใช่แค่ปุ๊กลุก พี่ให้เด็กแถวบ้านสกัดไปหมดละ